อ,องเกสรดอกไม้ครับเป็นอานกา์ที่เราได้มาจาก เข้ารายครับจากสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นหนึ่งในพืชตระกูลข้าวบาเล่ครับนักวิทยาศาสตร์เขาสงสัยกับว่าพืชทุกพืชบนโลกใบนี้เนี่ยต้องการรองเกสรดอกไม้ในการสืบพันธุ์ครับแล้วก็ค้นพบว่ามันมีสารอาหารจําเป็นมากมายครับที่อยู่ในละอองเกสรดอกไม้ตัวผู้สารอาหารที่ค้นพบในละอองเกสรดอกไม้เนี่ยนะครับมีวิตามินมีแร่ธาตุกรดไขมันวิตามินที่ไรน้ําและไขมันโคเอนไซม์รวมไปถึงสารต้านมือสาเช่นฟลาโวนอยด์แล้วก ไปโตสเตอรอลครับตัวละอองเกสรดอกไม้สกัดเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องผ่านการผลิตที่มีลิขสิทธิ์เฉพาะเป็นสิทธิบัตรงานวิจัยการผลิตเกสรดอกไม้สกัดนะครับซึ่งจะต้องสามารถแยกสารที่ก่อให้เกิดปูิแพ้เนี่ยนะครับออกจากสารอาหารที่ค้นพบในละอองเกสรดอกไม้ได้ครับ ทำไมลองเกรสรไม้ถึงสารอาหารเยอะจงังขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับในการสกัดลองเกรสรไม้เนี่ยเริ่มมาจากการเตรียมดินครับต้องผ่านการปลูกพืชหมุนเวียนก่อนนะครับต้องผ่านการปลูกพืชสามชิ้นด้วยกันนะครับข้าวโพดข้าวสาลีแล้วก็โูเหลืองครับเมื่อไหร่ที่ดินมีการปลูกพืชหมุนเวียนสําหรับพืชสามชี้นแล้วเนี่ยทำให้ดินเนี่ยมีความสมบูรณ์ครับมันจะยิ่งทําให้ตัววัตถิบเราหรือว่าตัวข้าวลายเนี่ยนะครับสามารถคงคุณค่า สารอาหารครบเ้วนไม่ได้ครับมเมล็ดของข้าวไรที่ใช้ในการเพาะปลูกเนี่ยจะเป็น non gmo rye grass extract เป็นมเมล็ดพันธุ์ที่สามารถเคลมได้ว่าเป็น non gmo การเพาะปลูกเนี่ยจะไม่มีการใช้ปุ๋ยหรือว่าปุ๋ยเคมีใดใทั้งสิ้นนะครับจากการที่เรามีการเตรียมดินอย่างดีจากการเพาะปลูกครับแล้วก็ใน1ปีเนี่ย จะมีช่วงที่สามารถเก็บเกี่ยวข้าวไรา้ได้แค่3สัปดาห์ครับคือช่วงเมษาถึงพฤษภาเท่านั้นเองแล้วก็เวลาที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเวลาที่เราปลูกขึ้นบนเรียนแล้วนะครับเพราะฉะนเนี่ยละองเกรสรดอกไม้กว่าจะได้สารอาหารมาเนี่ยมันมีขั้นตอนกระบวนการที่ใช้เวลาครับพอเราได้ละองเกรสรอนไม้จากการเก็บเกี่ยวมาแล้วนะครับจะต้องเข้าเครื่องจักรสกัดเกรสรดอกไม้ที่เป็นเลือกเฉพาะครับแล้วก็ต้องเป็นเทคโนโลยีที่สามารถแยก สารที่ก่อนเกิดภูมิแพ้เนี่ยออกจากสารอาหารที่คนพบในรองเกรสรดอกไม้ได้ลองเกรสรดอกไม้ที่ปะจักสารตกค้างนะครับแล้วก็สามารถคงคุณค่าสารอาหารไว้ได้นะครับจะจดอยู่ภายใต้ลองเกรสรอดอ,อกไม้โปรตีน G60 ลองเกสรดอกไม้โปรตีน G 6 3ลองเกสรดอกไม้โปรตีน G B X ครับในแต่ละตัวก็มีความแตกต่างกันครับเช่นโปรตีน G 6 0นั้นจะเป็นลองเกสรดอกไม้ที่ละลายในน้ําได้นะครับส่วนโปรตีน G B X จะเป็นลองเกสรดอกไม้ที่ละลายในไขมันครับส่วนลองเกสรดอกไม้ สกัดโปรตีน G 6 3ก็คือการนำโปรตีน G 6 0กับโปรตีน G เบนั้นมารวมกันเลยกลายเป็นโปรตีน G 6 3ครับเ <ST AN CE> หมาะสำหรับกลุ่มคนที่ต้องการดูแลตัวเองในระดับเซลล์ครับ โดยเฉพาะปัจจุบันนี้โรคลายมักจะเกิดจากภาวะเซลล์เสื่อมต,ต่างครับเมื่อเป็นการแบ่งตัวผิดปกติของเซลลการเติบโตผิดปกติหรือแม้แต่เซลล์ที่ทำลายร่างกายตัวเองสารอาหารที่รับในละอองเกรสรดอกไม้โพลีสินครับจะมีส่วนช่วยทำให้เซลลมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นมีความสมดุลลดความเสี่ยงของเซลลโตผิดปกติซึ่งสะสมมาเรื่อยเนี่ยอาจจะทำให้เซลลนั้นเนี่ยกลายเป็นเซลโลโรคลายขึ้นได้ครับ สำหรับทุกท่านที่สนใจผลิตภัณั์ครับสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ที่สำนักง,งานใหญ่พยาไทยสาขาในประเทศไทยกว่า20สาขาครับเรามีสาขาอยู่ที่3ประเทศครับสาขาเวียงจันทร์สาขาปักเซครับในต่อปอลาวแล้วก็กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาครับอีกทั้งทุกท่านยังสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผลิตภัณฑ์ขอคำแนะนำจากตัวแทนจำหน่ายของเราได้ทั่วประเทศครับ